มาพรีวิวสั้นๆกันนะครับว่าใน iOS ยี่สิบหก นะครับที่เปลี่ยนธีมหน้าจอหลักเนี่ยเป็นแบบ Liquid Glass นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะครับ ยังไม่แนะนำให้ทุกๆท่านอัปเดตขึ้นมานะครับ เพราะว่ายังมีบั๊กเยอะอยู่นะครับ หน้าจอแรกก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นลักษณะกระจกมากขึ้นนะครับ ตอนนี้มี widget เพิ่มเข้ามานะครับ widget เนี่ยก็สามารถลากได้นะครับ ปัดดูได้ว่ามี widget อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น widget เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น widget ถัดจากหน้านี้ปัดไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Home นะครับ ปัดมาทางนี้ก็จะเป็นหน้าไอคอนนะครับ ตัวไอคอนเนี่ยเราสามารถปรับให้มันเป็นกระจกมากขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับที่ ตั้งค่านะครับ เราเลือก Appearance ตรงนี้นะครับ Customize Icon ตรงนี้ครับ เราเลือกให้เป็นแบบ Clear ได้นะครับ นี่ครับเป็นแบบ Clear ย้อนไปดูทีนะครับ มันยังเด้งเด้งอยู่นะครับ มัน ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ นะครับ มีแบบ clear แบบนี้นะครับ clear dark ก็ได้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังเด้งอีกเหมือนเดิมนะครับ อลอง clear แบบ light แล้วกันนะครับ ปุ๊บมันก็จะเด้งมาอีกรอบนะครับ ไอคอนเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนว่า wallpaper ก็เปลี่ยนได้ครับ wallpaper เนี่ยจะมี wallpaper ใหม่ขึ้นมาคืออันบนสุดนะครับ อันบนซ้ายมือนะครับ ที่ display ตรงนี้ ก็สามารถเลือก display zoom ได้นะครับ มันจะปรับหน้าจอให้เหมาะสมกับรถเรานะครับ นี่ครับ ขนาดไอคอนก็จะจากเดิมสองแถวเห็นไหมครับ ตอนนี้มีเพิ่มเป็นสามแถวแล้ว สามแถว ห้า คอลัมน์นะครับ ข้างล่างมี Live Activities นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ ผมเป็น iPhone สิบสาม mini นะครับ ตัว Live Activities ยังไม่รองรับนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราปัดกลับมานะครับ ที่แผนที่นำทางเนี่ย ตอนนี้เราสามารถแสดง สอง ดี สาม ดี ได้นะครับ แล้วก็ แตะสองครั้งนะครับเพื่อซูม แตะสองครั้งเพื่อ zoom in นะครับ ไม่สามารถจีบเพื่อซูมได้นะครับ ถ้าจะซูมเอาต้องตรงนี้นะครับ แต่ถ้าแตะสอง สองครั้งเนี่ยใช้นิ้วแตะสองครั้งเนี่ยจะเป็นการซูมเข้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลื่อนครับ กด เสร็จแล้วก็กดดันตรงนี้นะครับ ตัวลูกศรสี่ทิศทางตรงนี้นะครับ เบื้องต้นที่ผมเห็นมีเปลี่ยนแปลงก็ตามนี้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยว่า มันยังมีแถบบาร์ด้านบนกับด้านล่างอยู่ไหม ก็ยังมีตามปกตินะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเฟิร์มแวร์ของตัวรถนะครับ ก็คลิปสั้นๆครับ มาพรีวิวดูว่า ตัว iOS ยี่สิบหก มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ